เพื่อนๆก็รู้นะว่าคอลลาเจนเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อายุ 25 ขึ้นไปหรือว่าคนเริ่ม 20 ต้นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคอลลาเจนแล้วคอลลาเจนมันผลิตช้านะครับมีทำให้เราร่างกายหน้าตาเราเนี่ยไม่สวยไม่งามแต่ที่พี่หมีเพิ่งรู้แบบเราไปลอง search เล่นๆว่าจริงๆมันมีโรคที่ห้ามกินคอลลาเจนด้วยนะวันนี้พี่จะมาแนะนำว่าโรคอะไรบ้างที่ห้ามกินคอลลาเจนนะแล้วก็มีผลเสียยังไงแล้วก็ดียังไงนะครับโอเคไปเลย
กลุ่มโรคที่ไม่แนะนำให้ทานคอลลาเจนนะครับก็คือกลุ่มโรคมะเร็งโรคตับโรคไตโรคหัวใจโรคลิ้นเลือดอุดตันโรคเกาต์ผู้ที่มีโรคประจำตัวและผู้มีการรักษาอย่างต่อเนื่องควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานผลิตภัณฑ์นะครับคุณแม่ตั้งครรภ์ให้นมบุตรผู้ที่มีอายุต่ำกว่า15 ปีคือแนะนำเลยบางทีพ่อแม่เราซื้อไปเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าลูกจะกินหรือเปล่าว่าผงอะไรนึกว่านมผงนะพ่อแม่ควรบอกแล้วก็ให้พ้นจากมือเด็กด้วยนะครับผมผู้ที่มีอาการแพ้ปลาและอาหารทะเลชนิดหรือมีประวัติการแพ้นั้นๆนะครับก็ถือว่าคนที่กินแพ้ปลาอาหารทะเลพวกนี้คือห้ามกินพวกคอลลาเจนส่วนมากจะมีจากปลานะครับอันตรายมากๆนะครับทุกคนก็คือใครมีเพื่อนบอกเพื่อนด้วยนะว่าไม่ควรกินแบบนี้แบบนี้นะโอเควันนี้พี่หมีก็มาแนะนำแล้วก็เรามาดูข้อเสียเลยว่าจะเป็นยังไงถ้าเรากินเยอะๆนะ ก็การกินมากๆนี่มีผลเสียได้แก่คลื่นไส้ท้องผูกท้องเสียแสบร้อนกลางอกง่วงซึมปวดศีรษะและการแพ้ที่ผิวหนังนะครับส่วนคนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ไม่มีการวิจัยว่ารับรองว่าจะแพ้จริงๆแต่ว่าพี่หมีว่าแนะนำอย่ากินเลยที่เราที่ไม่มั่นใจนะบางทีมันก็ใส่สารที่สำเร็จรูปมากเกินไปนะคนที่ตั้งครรภ์ควรจะกินอาหารที่สำเร็จอาหารที่แบบปรุงสุกใหม่ๆแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะๆนะครับแล้วกินให้ครบห้าหมู่นั่นเองก็พี่หมีมันจะมาแนะนำคอลลาเจนจากญี่ปุ่นถือว่าโอ้โหชื่อก็บอกญี่ปุ่นนี่คือดีทุกอย่างมาจากปลาทะเลน้ำลึกถือว่าน่ากินมากๆครับผมชื่อ Amado Colligi Collagen นะครับมันถือว่าเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่น ชื่อก็บอกแล้วว่าดีแน่นอนนะครับคอลลาเจนไตรเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่นนะสารสกัดจากน้ำทะเลน้ำลึกนะครับไม่ใส่สีไม่ผสมน้ำตาลนะครับช่วยซ่อมแซมด้วยนะครับเวลารู้สึกรอจะจากข้อไขข้อกระดูกนะครับโดยกระตุ้นให้เราสังเคราะห์เซลล์ขึ้นใหม่พวกเราไม่มีคอลลาเจนเราก็ไปกินเพิ่มแล้วก็มีคอลลาเจนหน้าเราก็ใส่เองขึ้นมาเองนั่นเองนะครับยังมีส่วนช่วยเพิ่มความหนาแน่นของบุกก็คือพวกคนที่เป็นเกาต์เนี่ยก็คือกระดูกก็มันจะแน่นขึ้นครับแล้วก็ดูกระฉับกระเฉงนั่นเองก็สร้างเนื้อเยื่อในเอ็นกระดูกข้อกระดูกนะครับถือว่าเราแข็งแรงแล้วก็ไม่แพลงเข่าแพลงหรือว่าเดินแล้วไม่ปวดข้อมากขึ้นก็คือว่าถือว่าดีครับซื้อแล้วกินนี่ถือว่าทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็ กินง่ายแล้วก็ ราคาก็ดีมากใน lazada ใครสนใจก็เข้าไปคลิกกันได้ครับผม
โอ้โหรู้แล้วอย่างนี้ก็ต้องแบบแนะนำเพื่อนบ้างกับผมดีเราเห็นว่าเพื่อนเป็นเกาต์เนี่ยก็อย่าไปห้ามอย่าให้เขากินคอลลาเจนอย่าไปซื้อให้นะนี่ก็รู้ไว้แล้วก็เป็นได้บุญนะว่าเราบุญที่ไม่ซื้อให้เขากินแล้วก็มันจะมีผลเสียของเขานะใครที่มีร่างกายที่รู้คอลลาเจนช่วงนี้ก็คือพวกที่แบบสูบบุหรี่เยอะหรือว่านอนดึกหรือว่าเจอฝุ่นเจอมลภาวะเนี่ยซื้อให้กินรับรองหน้าใสผิวดีขึ้นแน่นอนนะครับคนที่อายุ25ขึ้นไปนะครับคนที่กินเด็กต่ำกว่า25กินได้นะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยผิวใสก็คือกินได้นะวันนี้ก็พี่หมีก็มา มอบเคล็ดลับรู้แนะนำนะใครสนใจก็ตัวคอลลาเจนนี้นะครับก็คือไปสนใจก็คือไปกดลิงก์กันได้เลยนะครับถือว่าช่วงนี้ก็เป็นลาlazadaก็คือลดตลอดนะครับมีการลดมีการส่งฟรีนะครับติดตามกันได้เลยนะครับโอเควันนี้พี่ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับเอ้